อากาศดีมากเลย
อืม
มีหมอก
พี่รู้ยังว่าเราอยู่
มีหมอกเหมือน
พวกเราอยู่กลางเขานะ
สวิตเซอร์แลนด์เลย เออ รู้เลยว่าสูง ถ้าเราไม่มาตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าสูงเนาะเขาเรียกบ้านอะไรนะ
อืม ผาเก็บตะวัน
อ๋อผาเก็บตะวัน
บ้านไทยสามัคคี
นี่
เยี่ยมเยี่ยม รอละแป๊บนึงเห็นไหมกำลังจะเปิดแล้ว
ผาเก็บตะวัน สูงมากค่ะสูงแล้วก็ลมแรงด้วย ลมแรงแรง นี่6 โมงเย็นค่ะพระอาทิตย์กำลังตก ที่นี่เขาต้องเรียกว่าเป็นผาเก็บตะวันถ้าเกิดใครขึ้นมาสูงๆนี่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
จะเหมือนทำเป็นรูปมือแล้วก็เก็บตะวันได้อะค่ะ
โอเคเยี่ยม สวยงามสวยงาม
ก็เลยวันนี้วันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะแต่ลมแรงมาก อากาศดีมากๆเหมือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ ต้องมาช่วงเย็นนะคะเห็นไหมอากาศดีอุ้ย นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ที่วังน้ำเขียวค่ะวังน้ำเขียวนครราชสีมา สวยค่ะมีหมอกเหมือนเมืองนอกเลย อุณหภูมินี่ ไม่ร้อนเย็นสบายค่ะเอาลองเก็บดูสิป้าลองเก็บดู <laughs> เขากำลังฮิตกันพอเข้าไปเขาจะเก็บตะวันอย่างนี้ค่ะเก็บใส่มือ อ่ะลองได้หลายท่า <laughs> นี่ เป็นวงกลมก็ได้ เก็บไปเลยค่ะอ้าวช้อนตะวันค่ะช้อนตะวัน ช้อนเข้าไป มีภูเขาค่ะมันนี่เป็นผาสูง มันเป็นภูเขา โน้นมองเห็นตั้งหลายลูก ถึงว่าอากาศดีเพราะว่ามันมีเขาเนาะ ที่ประเทศสวิตก็มีเขาเยอะถึงว่าอากาศดีเหมือนกันที่นี่คล้ายเลยค่ะ อ้าวอยู่ในวงกลมแล้วตะวันอ้าวเก็บอีกรอบหนึ่ง เก็บไว้ดูค่ะ ถ่ายไว้ดูอ้าวช้อนตะวันค่ะช้อนตะวัน ช้อนไปเลย เอาให้พอปะ <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศดีมาก ไม่ร้อนแต่ลมแรงมากๆเลยเพราะว่ามันอยู่สูง ดูบรรยากาศรอบค่ะ อันนี้ ฟ้าไม่เปิด มีเมฆมาบังทับมันก็เลยเป็นลักษณะนี้ เพราะมันใกล้มืดด้วยค่ะแล้วก็ ต้อง รอฟ้าเปิดมันถึงจะสวย เก็บ อีกรอบหนึ่งค่ะ เก็บไว้ดูค่ะเพราะว่า ไม่ได้ไปนานมาก อันนี้ไม่ฟ้าไม่เปิดค่ะยังสรุปมืดสลัวสลัวอยู่ ผาเก็บตะวัน ทับลานค่ะ อุทยานแห่งชาติทับลาน วัง ตำบลสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว
อาจจะไม่เกิน10 นาทีอะ
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ทีมันก็เร็ว
อยู่ไม่ไกลกัน นี่ค่ะบรรยากาศดีมากๆเลย มีภูเขาล้อมรอบเหมือนเมืองนอกเลย
ก็
ใครไม่เคยไปเที่ยว ต้องไปเที่ยวตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นๆมันถึงจะได้บรรยากาศ ถ้าไปกลางวันมันก็ร้อน เพราะตะวันมันอยู่ มันยังไม่